สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอโปรเจกต์นะครับอย่างง่ายนะฮะ ในการที่จะควบคุมปริมาณน้ำมันนะครับ คล้ายๆกับที่เราเห็นในปั๊มนั่นเองนะฮะโดยที่ดีไซน์ก็จะมี หน้าจอแสดงผล สอง ตัวนะครับ เป็นตัวที่ เอาไว้ตั้งค่าว่าผู้ใช้อยากจะให้เราเทน้ำมันกี่ลิตรนะครับ แล้วก็จำนวนลิตรที่เทลงไปนะฮะ แล้วก็มีปุ่มกด สาม ปุ่มนะครับ ประกอบด้วย ปุ่มบวก ปุ่มลบ แล้วก็ปุ่ม start นะครับ แล้วก็ ปุ่มกดแยกออกมาอีกปุ่มหนึ่งเป็นปุ่ม calibrate นะครับ ตัวนี้ก็อาจจะไว้ในตู้นะฮะ แล้วก็ตัว relay จะเป็นตัวสั่งการ ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ไปสั่ง solenoid valve ให้เปิดปิดน้ำมันนะครับ น้ำมันก็จะไหลเข้ามาที่ตัว flow meter ตัวนี้นะฮะ ก็ เพาที่นับได้ก็จะถูกส่งไปให้ตัวประมวลผลแล้วก็แสดงค่าในจอเรียลไทม์นะครับ มาลองดูกันเลยครับ ก็ ในจอ Set Point นะครับ เราก็จะสามารถที่จะ เลือกปริมาณของน้ำมันได้นะฮะ นะ จะให้ กี่ลิตร เราก็สามารถกดตั้งได้เลย กด Start ครับ ทีนี้ relay ก็ทำงานแล้วนะฮะ เราจะจำลองว่ามีน้ำมันไหลผ่านเข้า flow meter ด้วยการเป่าลงไปนะครับ พอถึงค่าที่ตั้งไว้นะครับ มันก็จะทำการ ตัด relay นะครับ ก็จะโชว์หน้า ให้เห็นว่าเสร็จแล้วนะครับ กดปุ่ม Start ครับ เพื่อที่จะเริ่มกระบวนการใหม่อีกครั้งนะฮะก็จะโชว์ว่าตอนนี้เราถ่ายน้ำมันไปแล้วทั้งหมด เจ็ด ลิตรนะครับ แล้วก็ set point อยู่ที่ ห้า ลิตรนะครับ เราก็ สามารถ ทำงานวนลูป นะฮะโดยการเปลี่ยนค่า กด Start ตอนนี้ก็ relay เริ่มทำงานเหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็ หลักการทำงานก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน ปุ่ม Calibrate ตัวนี้นะฮะ ก็คือ เราก็ จะกดเพื่อที่จะเข้าโหมด Calibrate นะครับ ก็จะมีตัวอักษร Cal ขึ้นมานะฮะ เราก็ ทำกระบวนการตามปกติเลยนะครับ ก็คือตั้งค่าน้ำมันที่จะเทลงมานะฮะ แล้วก็กดปุ่ม Start ระบบก็จะรันปกติ แต่คราวนี้พอครบ สาม ลิตรแล้วนะครับ มันก็จะโชว์หน้าจอ current ratio ขึ้นมานะครับ ก็คือหมายถึงเป็นค่า calibrate นั่นเอง เราก็สามารถทำการกดปุ่มบวกลบนะฮะ เพื่อที่จะคำนวณค่าตัวลิตรใหม่นะครับ สมมติว่าเรา เทลงไปในถังที่เราสามารถวัดปริมาตรได้นะครับ พอเราวัดปริมาตรแล้วปรากฏว่า มันได้ เจ็ด ลิตรนะครับ เป็นตัวตัวอย่าง นะครับ อ่าโอ้พูดผิดได้ สี่ ลิตรนะครับ เราก็กดปุ่มบวกเพื่อที่จะ ให้มันได้ สี่ ลิตรนะฮะ อ่า ก็จะเห็นว่าค่า ratio จะเปลี่ยนไปนะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม start อ่า ก็จะเป็นการ save parameter นะฮะ รอบต่อไปเราก็จะได้ค่า พารามิเตอร์ ที่ไม่เปลี่ยนแปลงเมื่อเราเปลี่ยนเมื่อเราปิดระบบนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นว่าเราปิดระบบเปิดใหม่ ค่าที่ เป็นค่า calibrate ก็จะอยู่ใน EEPROM นะครับ รวมถึงค่า set point ตัวนี้ด้วยนะฮะ ก่อนที่เราจะปิดเครื่องเนี่ยเราตั้งไว้เท่าไหร่ มันก็จะเป็นค่าเท่านั้นนะครับ ก็ ลองเข้าโหมด calibrate ดู อ่า โอเคนะฮะ เราก็จะเห็นค่า ratio เป็น หนึ่งจุดศูนย์สอง ตรงกับเมื่อกี้ที่เราตั้งไว้นะครับ โอเค แล้วการทำงานก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ